ค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะเหรียญสตังทอนนะคะ ป้านาถสายเหรียญสตังทอนค่ะรับตังทอนมาดูเพียงพศ เท่านั้นค่ะดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะรับตังทอนมาดูเพียงพศส่งขายได้เลยค่ะพศที่ป้านาถรับซื้อนะคะก็จะมีพศสองห้า สามหนึ่ง เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละ สองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท อาเทให้หมดสองห้า สามหนึ่งห้าร้อยถึงหนึ่งพันสองห้าสี่หนึ่ง หกสิบบาทสองห้าสี่สอง ยี่สิบบาท สองห้าสามสี่ สองห้าสามสี่ยี่สิบบาท สองห้า สองห้า สองห้าสี่สามสิบห้าบาท สองห้าสี่สองยี่สิบบาทโอ้ มีเหรียญอะไรบ้างเนี่ยโอ้นี่ไงสองห้าสามสี่โอ้โหสวยๆงั้นเลย เทเลย เทเลยเทเลย อย่าได้รอ ค่ะจะได้เช็คได้นะคะ จะได้เช็คเหรียญด้วยอุ้ยสามสีสวยๆค่ะ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะปะปนกันไป นะคะ ค่ะ เหรียญที่ป้านาถรับซื้อเนี่ยค่ะตังทอนไม่ต้องดูอะไรค่ะ รับตังทอนมาดูเพียงพศค่ะอย่างเงี้ยค่ะรับตังทอนมาดูเพียงพศเจอสองห้าสามสี่ส่งขายป้านาถได้ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เจอสองห้าสี่หนึ่งอันนี้อ่านี่สี่หนึ่งสองห้าสี่หนึ่งส่งขายได้เลยค่ะสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละ หกสิบบาทนะคะสองห้าสี่หนึ่งอ่ะสวยสวยจังเลยสวยมากขอบคุณมากที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถค่ะสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละ หกสิบบาทโอ้สองห้าสี่หนึ่งนั่นเลยเนี่ยค่ะ นะคะสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทสวยๆใช้ได้ใช้ได้ ค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขายนะคะมาเป็นพันเหรียญเลยค่ะทุกคน คือ ป้านาถสายเหรียญหมุนเวียนทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะป้านาถสายเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนก็คือสตังทอนนะคะรับตังทอนมาดูเพียงพศเท่านั้นค่ะดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆนะคะไม่ต้องดูตำหนิอะไรตรงไหนเลยนะคะดูแค่พศส่งขายได้เลย ดูเพียงพศแต่ต้องเป็นพศที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าดูพศแล้วเป็นพศอื่นก็ไม่ได้นะ ต้องเป็นพศที่ป้านาถรับ อย่างที่ป้านาถบอกตลอดเลยทุกทุกครั้งที่ป้านาถทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญสตางค์ทอนป้านาถก็จะบอกตลอดเลยว่า รับซื้อเหรียญพศอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทวนอีกรอบก็ได้นะคะพศสองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งนะคะ รับซื้อหกสิบบาทสองห้าสามหนึ่งก่อนสองพศสองห้าสามหนึ่งเหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสามหนึ่งรับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท สตางค์ทอนพศสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาท สตางค์ทอนพศสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สตางค์ทอนพศสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละ สี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สี่สี่ สิบสองบาท สี่สาม สิบห้าบาท ห้าสามสิบห้าบาท นะคะ ถ้า ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเพิ่มเพื่อนมาเลยค่ะ แอดเพื่อนมานะคะ แล้วก็ป้านาจะส่งใบรายการที่รับซื้อให้ดูว่ารับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ป้านาทำรายละเอียดไว้ให้หมดเลยนะคะ แอดไลน์มา เพิ่มเพื่อนมา ค่ะ เดี๋ยวป้านาจะให้รายละเอียดไปว่ารับซื้ออะไร คุณจะได้เข้าใจนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจว่าอ๋อปีนี้นะเขารับเท่านี้นะ ราคาเท่านี้นะ เขารับซื้อเหรียญนี้ราคาเท่านี้นะอะไรเงี้ยค่ะ จะได้เข้าใจเนาะ จะได้ไม่เข้าใจผิด จะได้จะได้รู้ว่าที่ว่าราคาเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่ได้เป็นความจริงนะคะ ที่เขาบอกว่ารับกันราคาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่เป็นความจริง ค่ะ ราคาที่เรารับซื้อราคาเป็นจริงค่ะ ตามความเป็นจริง ราคาที่เป็นไปได้ท้องตลาดค่ะนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเออถูกไปถูกจังเลยไม่ขายหรอกเห็นไหมคะ คุณก็ตัดสินใจง่ายใช่ไหมว่า ว่าคุณก็ไม่ขายไปนะทำอ่ะ บางคนบอก บอกเขาหมดซะขนาดนี้แล้วใครเขาจะมาขาย นี่ไงคนที่เขาจะมาขายเขาจะได้เข้าใจนะคะเขาจะได้ไม่ต้องมาผิดหวังได้ไม่มาหวัง นะคะทำให้คนผิดหวังเป็นบาปใช่ไหมคะ ไปตั้งความหวังให้เขาสูงๆว่าอุ้ยเขาเหรียญเขาจะต้องขายได้เท่านั้นเท่านี้ เสร็จแล้วก็ไม่ได้อย่างที่เขาหวังนะคะ เป็นบาปค่ะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ค่ะป้านาก็จะบอกเลยว่า รับอะไรราคาเท่าไหร่ บางคนบอกว่าบอกบอกป้านาถนะคะเขาบอกป้านาถว่า ไปบอกเขาสมดเลยราคาเท่าไหร่ อย่างนี้ใครเขาจะเอามาขายให้ ก็นี่ไง นี่ไงความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาของป้านาถนี่ไง คนที่นำมาขายให้ป้านาถนี่แสดงว่าเขาอะ เขาชอบการตรงไปตรงมาไม่ชอบไม่ชอบเล่ห์เหลี่ยม เพราะว่าส่วนมากเลยร้านร้านอื่นน่ะเขาจะไม่บอกว่ารับเท่าไหร่เขาจะไม่บอกไม่ฟันธงว่ารับเท่าไหร่เขาจะบอกว่าส่งเหรียญมาดูก่อน ใช่ไหมคะ ให้ส่งเหรียญมาดูก่อนค่ะ ของป้านาถนะรับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถบอกเลยไม่ต้องส่งเหรียญมาดูหรอกบอกราคาไปเลยแล้วคุณก็จะได้รู้คุณก็จะได้ไม่ต้องมามีความหวังใช่ไหมคะหรือถ้าคุณมีเหรียญเยอะๆคุณต้องการขายคุณก็รู้เลยคิดได้เลยว่าเหรียญของคุณน่ะจะขายได้เท่าไหร่รวมเป็นเงินมาได้เลยต้องการใช้เงินเท่าไหร่ก็เตรียมเหรียญมาขายได้เงินเท่านั้นจริงค่ะหลายคนเลยที่นำเหรียญมาขายให้ป้านาถนะคะ เขาเตรียมมาตามที่เขาต้องการใช้เงิน ป้านาถบอกเขามีเยอะนะเอามาสิเอามาให้อีกเขาบอกว่าพอแล้วคือใช้เงินเท่านี้พอแล้วจริงๆค่ะนะคะป้านาถก็พยายามทำให้ให้ง่ายที่สุดสะดวกสำหรับป้านาถเองด้วยสะสะดวกสำหรับคนซื้อคนขายคนขายเขาก็ คนขายเขาก็คิดง่ายไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะคนซื้อก็ป้านาถก็สะดวกสะดวกในการซื้อเพราะป้านาถบอกไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่อย่างคนมาขายหน้าร้านป้านาถเห็นไหมคะทุกคนเวลาป้านาถทำคลิปจะเห็นเนาะว่าป้านาถถามถามว่าดูคลิปอยู่ใช่ไหมเขาบอกดูเข้าใจแล้วใช่ไหมว่ารับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่เขาบอกเข้าใจเห็นไหมคะง่ายมากเลยง่ายต่อการซื้อต่อการขายค่ะตรงไปตรงมาเป๊ะราคาตามที่บอกในคลิปทุกอย่างนะคะ ค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขายค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเขาเขาทำรายการมาเลยนะคะว่า รายการอยู่ไหนเขาทำรายการมาเลยว่าว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วก็จำนวนเท่าไหร่เขาคิดเงินมาเลยนะคะ อย่างเงี้ยบางทีถ้าว่างๆขยันหน่อยก็น่าก็อาจจะนับแต่ส่วนมากแล้วไม่ค่อยมีปัญหาค่ะอย่างเขาส่งมาเป็นประจำอยู่แล้วเจ้านี้เขาส่งมาเป็นประจำอยู่แล้วไม่ไม่ไม่เคยพบปัญหานะคะไม่เคยเจอปัญหาค่ะก็สบายเลย